สวัสดีค่ะ พบกับมินอีกแล้วนะคะ อยู่ที่เพจ Ford Promotion ผู้จัดการมินค่ะ วันนี้มินก็อยู่ที่โชว์รูม Ford X สีลมค่ะ เช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ก็มารีวิวรถเจ้า Ranger Ranger XLT ค่ะ ออโต้นะคะ ตัว Next-gen โฉมใหม่ หล่อๆ สวยๆ คันนี้เลย เพราะว่ามีการแต่งนะคะให้กับลูกค้านั่นเอง มาเริ่มกันที่ตัวกระจังหน้าเลยนะคะ ของเขาตัวนี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยนใหม่เนาะจากของเดิมใช่ไหมคะ ที่ลูกค้าจะเห็นเป็นเหมือนเออรังผึ้งนั่นเอง แล้วก็สีเดิมของเขามันจะเป็นสีโครเมียมใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็น FORD ตัดเฉดดำแล้วก็พ่นสีแดงนะคะ แบบนี้เป็นหน้าแบบแรปเตอร์ให้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ถัดมาที่ลูกค้าขอเพิ่มนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ซุ้มล้อให้ใหม่นะคะ อันนี้จากเดิมเนี่ยไม่มีซุ้มใช่ไหมอันนี้ก็คือเราใส่ให้ใหม่แบบมีหมุดแบบนี้นี่เองนะคะ และถัดลงมาข้างล่างนะคะ ตรงนี้ลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นลายมาเวลนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ คันนี้ยังไม่ได้ยก สอง นิ้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้ให้แก้มยางที่สูงขึ้นนะคะ ก็คือเอ่อขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ ก็คือแก้มยางจะหนาหน่อยก็คือมันก็ทำให้รถดูสูงขึ้นด้วย ถามว่าแก้มยางดียังไงก็คือมันจะให้ความนุ่มหนึบนั่นเองนะคะ ลูกค้ามันจะไม่ค่อยแข็งกระด้างนะคะ ยางของตัวนี้นะ ถัดมาเลยค่ะก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ ลายโคลนนะคะนี่คือลูกค้าขอมานั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้เรายังไม่ฉีกออกให้นะคะ เพราะว่าเป็นแผ่นกันรอยนะ เดี๋ยวตามมาดูข้างในค่ะ ที่สำคัญตัวนี้คือเปลี่ยนเบาะหนังด้วยนะคะ เพราะว่าจากปกติของเขาเนี่ยเป็นเบาะผ้าเนาะ อันนี้ก็คือเราเปลี่ยนเบาะหนังให้ลูกค้านะคะเนาะทำทำตามความต้องการเลย อันนี้เป็นพรมเดี๋ยวขอเอาออกก่อน ตัวนี้นะคะ ข้างในจะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลย เดินด้ายสีแดงนะคะ เป็นเบาะหนังดำด้ายแดง เป็น พี วี ซี เกรดพรีเมียมเลยนะคะ ลองลองซูมเข้ามาดูก็ได้ คือเดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะผ้า แต่ว่าคันนี้ลูกค้าขอเป็นเบาะหนังนะคะ ก็เลยติดให้ใหม่เลยสวยๆเลย เดี๋ยวลองมาดูข้างหน้ากันค่ะ ใครอยากได้เบาะผ้าเบาะหนังแบบนี้นะคะ แจ้งมิ้นได้นะคะ เพราะว่าเราก็คือติดและดีไซน์ให้ใหม่ ด้านข้างตรงนี้ก็ทำให้ใหม่นะคะ ตรงนี้ก็คือเย็บใหม่หมดเลย โดยการเอาของเดิมทิ้งไปแล้วก็ตัดเย็บใหม่นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นภายในของเขานะคะ ของตัว XLT Auto นะ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านท้ายของเขาก็เราก็คือใส่แม็กไลเนอร์ให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าเอ่อถ้าเป็น XLT เนี่ยตัวแม็กไลเนอร์ของเดิมจะไม่มีเนาะ อันนี้เราก็ใส่เป็นตัวแม็กไลเนอร์ให้เขานะคะ ด้านท้ายของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีไฟเบรกให้ เดี๋ยวลองเปิดท้ายจริงๆ ตัวนี้ฝาท้าย XLT ไม่ได้หนักมากนะคะ ก็เปิดได้สบายๆเนาะ อันนี้จะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ ของลูกค้าให้ลูกค้าคืนนะ ที่สำคัญนะคะ Ranger ทุกรุ่นนะคะ ตัวด้านท้ายของเขาอ่ะจะมีตัวเหมือนเหมือนไม้บรรทัดวัดอะค่ะกะได้เวลาที่เราจะทำงานเกี่ยวกับช่างตัดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ ก็คร่าวๆนะคะ แบบนี้ใครอยากได้สไตล์นี้ก็บอกมิ้นมาได้นะคะ ก็คือจัดให้หมดเนาะยังไงมิ้นก็ฝากไว้ด้วยนะคะ พี่ๆฝากติดตามเพจแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ถ้าหากสนใจก็คือทักมิ้นมาได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาหามิ้นก็ได้ วันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้นะคะมิ้นก็มาเช็ครถให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ของคุณพี่มงคลเนาะเพราะว่าขึ้นรถสไลด์นะคะ ก็อีกเช่นเคยละค่ะ เอฟ ซี จากสุราษฎร์นะคะ เอฟ ซี เยอะมากนะคะ ก็คือรถขึ้นรถสไลด์กับลูกค้าแล้วเนาะส่งไปถึงหน้าบ้านเลยค่ะอันนี้จะเป็นตัว ดี บี แอล XLT Auto นะคะ จัดส่งขึ้นสไลด์นะคะ ถึงที่เลยค่ะ แล้วของคุณพี่มงคลขึ้นรถสไลด์แล้วนะคะ เตรียมจัดส่งไปถึงลูกค้าที่บ้านค่ะคันนี้อยู่ที่สุราษฎร์นะคะ หรือว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนก็คือเราจัดส่งให้นะคะ ถ้าหากว่าอยากไปรถสไลด์แบบนี้นะคะ หรือเทรลเลอร์ก็บอกได้เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางคนไม่อยากให้ขับไปเนาะกลัวเป็นรอยหรือว่าโดนหินดีดอะไรเงี้ยเราก็จัดส่งแบบนี้ให้ได้นะคะอืมอยากได้แบบนี้ทักมิ้นมาได้เลยค่ะ เราส่งงานให้ไวๆเลยค่ะ รถลงมาแล้วตัดแต่งเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ขึ้นไปเลยค่ะรถสไลด์แบบนี้นะคะ รอรับกันได้เลยค่ะพี่ๆข้างหน้าเชิดแล้วนะคะ เตรียมออกแล้วค่ะคันนี้ถ่ายให้ดูกันสดๆเลยนะคะ ส่งตรงถึงบ้านลูกค้าค่ะ จองออนไลน์ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รถแน่นอนค่ะคันนี้นะคะอืบ Ranger ขับแกร่งนุ่มหนุบนะคะ ต้องเป็น Ford Ranger เท่านั้นนะพี่ๆนะ ส่งทั่วประเทศไทยนะคะคันนี้ลูกค้าอยู่ที่ไหนไปส่งได้ถึงที่ค่ะ ชอบมิ้นก็ทักมิ้นมาได้เลยนะคะ สนใจโปรโมชั่นแบบไหนทักได้เลยค่ะ ดูแลให้เต็มที่ค่ะไปแล้วนะคะ รถของคุณพี่มงคลค่ะ ไปสุราษฎร์แล้วนะคะคันนี้ ขอให้ขับรถเฮงๆรวยๆทำมาหากินค้าขายขึ้นนะคะคันนี้ไปแล้วค่ะ อยู่ที่สุราษฎร์เลย